เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีรายงานว่าผู้พัฒนา shiba Inu ยืนยันการเปิดตัว Shibarium Beta shiba และบอนนี่โทเค็นระบบนิเวศของ shiba Inu บันทึกการชุมนุมท่ามกลางความคาดหมายของการเปิดตัวการอัปเกรด Shibarium ทำให้ราคาของบอนนี่และลิสนั้นพุ่งสูงขึ้นในทันที shiba Inu บนทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการได้ประกาศนับถอยหลังเป็นพิเศษที่เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศของ shiba Inu ทีมงานได้โพสต์ลิงก์ไปยังเว็บไซต์ที่แสดงตัวจับเวลานับถอยหลังกับฉากหลังที่มีธีม shiba Inu ซึ่งจะเสร็จสิ้นในเวลา 20 นาฬิกา UTC เหล่านักลงทุนยังคงเชื่อว่าการนับถอยหลังนั้นเกี่ยวกับ Shibarium ซึ่งเป็นโซลูชันบล็อกเชน layer 2 ที่รอคอยกันมาอย่างยาวนาน ผู้พัฒนา shiba Inu และทีมป้องกัน shiba ร่วมเป็นผู้นำ shiba Top Bridge ในวันที่ 19 ธันวาคมยืนยันการนับถอยหลัง เป็นขั้นตอนแรกสำหรับการเปิดตัว beta ของ Shibarium เขาแบ่งปันว่าขั้นตอนแรกคือการปรับปรุงเว็บไซต์หลัก ยิ่งไปกว่านั้นเว็บไซต์จะเปิดตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปและนักพัฒนาจะพยายามทำให้การเปิดตัวเป็นไปอย่างราบรื่นโดยไม่มีปัญหาใดๆ สิ่งแรกคือการปรับปรุงเว็บไซต์หลักของเรา มันจำเป็นมากและนี่คือก้าวแรกของเราในการก้าวไปสู่การเปิดตัว beta ของ Shibarium เว็บไซต์ทั้งหมดจะไม่เปิดตัวพร้อมกันทั้งหมด การเปิดตัวจะค่อยๆเกิดขึ้น และเราจะพยายามทำให้มันราบรื่นที่สุดการเทขายทั่วทั้งตลาดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมายังคงส่งผลกระทบต่อราคาของ shiba Inu เช่นกัน แม้จะมีการอัปเกรด Shibarium ที่คาดการไว้ แต่วาฬก็เทขายโทเค็น shiba และทำกำไรหลายล้านจากการชุมนุมครั้งใหญ่ในปี 2564 ในขณะที่การเทขายของวาฬและที่อยู่เฉยๆเริ่มเปิดใช้งานและเทขายโทเค็น shiba ชุมชนยังคงมีความหวังเกี่ยวกับ Shibarium ซึ่งเป็นโซลูชันบล็อกเชน layer ที่ 2 แม้ว่า Topbridge จะไม่ได้ระบุวันที่แน่นอน แต่ผู้พัฒนาก็เปิดเผยเพียงว่า Shibarium Beta จะเปิดตัวในเร็วๆนี้และในเวลาปัจจุบันราคาของเหรียญ shiba Inu นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 873 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ เรายังคงรอ CDC Action Zone ส่งสัญญาณขึ้นเทรนสีเขียวถึงจะเป็นเวลาซื้อที่เหมาะสม และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ